สวัสดีครับจากนัดนะครับ วันนี้นะครับมีรถเพิ่งเก็บงานปรับสภาพเสร็จอีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้มียันม่าร์นะครับ EF 725T นะครับรถจดทะเบียนปี 2561 นะครับ ก็สีสันที่สวยเลยครับคันนี้เดี๋ยวผมรวมแถมเปลี่ยนยางหน้าให้ด้วย1คู่นะครับ ราคาค่าตัวเพียง 419,000 บาทนะครับได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกส.ได้ ร้านณัฐแทรกเตอร์เรานะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีพาดูสภาพรอบๆคันนะครับ ก่อนที่จะรีวิวทดสอบระบบการทำงานนะครับ ดูพวก ปั๊มต่างๆนะครับ ก็จะเป็นสีเดิมๆนะ พวกนี้นะครับ เรามีเคลือบให้หน่อยนะครับ แล้วก็มีเก็บสีฝากระโปรงนิดนึงนะครับ สีตัวรถสักหน่อยนะครับ ตัวยางหลังนะครับ สภาพยางหลังประมาณ 75% นะครับ ส่วนยางหน้านะครับ อันนี้ลูกค้าไม่ต้องคิดเยอะเลย เพราะตัวนี้เราแถมเปลี่ยนให้ใหม่ 1 คู่นะครับ 1 คู่ 2 ข้างนะครับ หางสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นหางบุกเบิกนะครับ หรือว่าจะเอาเป็นหางพวนก็ได้นะครับ ชุดท้ายนะครับ สวย แขนท้ายสวยครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมทดสอบระบบนะครับชนกองดินนะครับ ดูระบบโฟวิวต่างๆ ให้ลูกค้าได้ชมกัน ใครที่สนใจนะครับ 419,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ขายเป็นเงินสด แล้วก็สามารถออกผ่านธกส.ได้เชิญชมรีวิวการทำงานครับ ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับ ตัวนี้เป็นยันม่าไซส์ใหญ่นะครับ EF 725T 72 แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ท้ายคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ